พอใส่ม้วนมิกเสร็จแล้วนะฮะก่อนที่ว่าจะเอาลวดเข้าร่องเนี่ยฮะลวดตัวนี้ต้องตรงนะครับ ถ้ามันงอแล้วแบบไม่ค่อยสวยไม่ได้นะฮะต้องเอากรรไกรหรืออะไรตัดให้ตรงก่อน อ่าหลังจากตัดลวดตรงแล้วนะฮะก็ค่อยๆแหย่เข้ารูไป แหย่เข้ารูจนโผล่ออกนะฮะต้องให้ลวดอยู่ในร่องนะครับ ที่เราเราตั้งเป็น ศูนย์จุดแปด และ หนึ่งจุดศูนย์ ก็ตาม ให้มันเข้าร่อง อ่ะ
เอาล็อกเลยนี่ล็อก
ล็อกอ่าล็อก ล็อก
เปิดเครื่องนี้เองทีนี้เครื่องมัน
อ่าต้องต้องกดระบบเป็นมิกก่อน เพื่อมันทำงาน
เดี๋ยวมันจะดูดเข้าไป
มิกแล้วก็กดกดกด กด
อืม
มันจะดูดเรื่อยๆ กดเรื่อยๆ เวลาลวดลวดมิกวิ่งมานะฮะมันอาจจะวิ่งมาถึงตรงนี้มันอาจจะติด ใช่ไหมครับ ทางที่ดีเรา <coughs> ก่อนใช้เราก็ตรงนี้ต่อไว้เป็นระบบไฟเราถอดตรงนี้ออกก่อน อ่าอย่างเงี้ยลวดมิกมันออกมาละ ก็ถือว่าไปได้ละบางทีมันออกมาจากรูนี้ แต่ว่ามันแทงแทงไม่เข้ารูนี้มันก็อาจจะติดตรงขอบได้นะฮะแต่ถ้ามันผ่านมาได้แล้วก็ผ่านเลย หลังจากลวดมิกวิ่งมาตามสายแล้วนะครับ พอมันยาวถึงตรงนี้ <coughs> ถ้าสมมุติมันไม่ออกก็อาจจะมาติดในหัวนี้ก็ต้องคายออกมา หมุน อ่า ในกรณีที่มันไม่ออกมันออกอาจจะมาติดแถวนี้นะครับโผล่ออกมาไม่ได้และอาจจะมาชนในนี้เลยเอาไม่เลยไม่ออกนะฮะก็ต้องออกมาจัดแต่งนิดหน่อยหน่อย แล้วก็เวลาเชื่อมมิกทุกรอบนะครับ สายดิน ต้องอยู่ตรงขั้วบวกนะฮะถึงจะเชื่อมมิกได้ หรือเวลาเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ ก็จะใช้อย่างนี้เลยก็ได้ฮะสายดินอยู่ขั้วบวกสายเชื่อมอยู่ขั้วลบ